สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล แมนยูทั้งใจบรูโน่ปัดข้อเสนอทีมซาอุบรูโน่ เฟอร์นันเดสปฏิเสธข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบีย ที่พยายามรุกหาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เป็นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งเปิดเผยว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียมากกว่า 2 ทีม ที่พยายามติดต่อเพื่อดึงตัวกองกลางทีมชาติโปรตุเกสกระนั้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสแสดงจุดยืนถึงการเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป และไม่เดินตามกระแสย้ายไปทำเงินในลีกซาอุดิอาระเบียแบบคนอื่นๆ ทั้งนี้มีกระแสว่ากองกลางวัย 28 ปีจะถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของปีศาจแดงแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เพิ่งลงจากตำแหน่งไปเมื่อไม่กี่วัน โดยฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสกลายเป็นผู้นำทีมอย่างต่อเนื่อง และสวมปลอกแขนกัปตันลงสนามในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา แถมได้รับความไว้วางใจจากเอริกเทนฮากอย่างมาก และตอนนี้เขากำลังจะได้ตำแหน่งอย่างถาวร